สวัสดีคนไทยเชื้อสายต่างด้าวนะครับผมวันนี้กับผมนะครับ PzXD นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกและสอนลงเว็บเว็บร้อยสิบเวฟร้อยยี่ห้า i สองพันสิบเก้านะครับ ปลาวาฬตัวใหม่นะครับ โคตรสวยครับมันไม่แต่งนี้เท่าไหร่ครับแต่งนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูเลยนะครับ นี่ครับรถรถเปลี่ยนสีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะรีวิวรถก่อนครับ ไปดูของแต่งเลยครับผม นี่ครับรถก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรสวย แล้วคันนี้ไม่มีไฟหน้านะครับดู ไม่มีครับ หรือว่ามีวะ ไม่แน่ใจ ไม่มีไฟหน้าครับรถคันนี้ มีแต่ไฟเลี้ยวครับ นี่ จาน จานเป็นรูปตีนครับผมตีนที่แท้จริงนะครับ ดูโลครับโลอะไรอะ โลอะไรไม่รู้ครับ เก็บงานละเอียดอยู่นะครับรถคันนี้ ดูปั๊มครับน่าจะเป็นปั๊มเดิมนะครับผม ดูเครื่องครับลายน็อตทองครับผม ดู โคตรสวยครับ ดูท่อครับ ท่อเป็นของท่อไม่รู้ครับน่าจะเป็นท่อ เอ้ไม่รู้ครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ พักเท้าเจาะครับผม โช้คสีน้ำเงินนี่โช้คอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วคันนี้ข้อดีของมันคือเปลี่ยนสีรถได้นะครับ โคตรสุด นี่ครับ ไฟท้ายมาโค้งหลังยังใหญ่แล้วครับผม ฝั่งนี้ครับ นี่ โซ่สีแดงครับผมสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง ลูกเครื่องครับ ไล่น็อตแทะไล่น็อตทองครับผม แจ่ม ดูครับมีคลัตช์ด้วยครับรถคันนี้ โคตรสุด ดูไปปั๊มบนนะครับ รถคันนี้ไม่มีไม้นะครับผม ปั๊มลอยครับรถคันนี้ โคตรเอา รถก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อเลยครับผม ท่อผมก็เอาเสียงท่อโซนิกมานะครับ ขี้เกียจเปลี่ยน จะประมาณนี้ครับเสียงท่อ เดี๋ยวเราไปลองขี่รถดูแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีรถให้ดูนะครับผม เดิมๆนะครับรถคันนี้ แรงใช้ได้ครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนสีรถเลยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีแล้วก็ไปที่ร้านเปลี่ยนสีนะครับผม อยู่อยู่ไม่ใกล้ครับอยู่ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ครับผมแค่มานี้ นี่ครับแล้วก็เข้าเปลี่ยนสีรถเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เปลี่ยนนะครับดูให้เป็นสีดำครับ ก็สุด โอเคครับ เราดูเรามาดูวิธีลงนะครับ ไปเลยครับผม นั่นก็คือแอป แซด เอ นะครับผมแล้วก็ G I N G ทู นะครับเออเราเข้าแอป แซด เอ นะครับผม นี่ครับมันจะอยู่ในเมกานะครับผมที่เราโหลดมานะครับ นี่ครับผม ที่เราโหลดมาจะได้เป็นนี้นะครับผมแตกไฟล์พ่องตายเนี่ยครับกดไปคลิกไปทีหนึ่งครับผมแล้วกดแตกไฟล์ที่สองนะครับ นี่ครับจะได้เป็นนี้ครับเว็บร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะครับผมให้เรากด copy text เลยนะครับผม copy แต่ก็ได้ครับผมจะ copy นะครับผม กดอ้อมบนนี่ครับเว็บตรงนี้ครับคลิกไปทีหนึ่งครับแล้วกดสีเขียวเนี่ยครับ แล้วก็ Android ครับผม Data ครับ หาไฟล์เกมครับผมไฟล์ครับ textdb ครับผม แล้วก็วางเลยครับผมผมวางแล้วผมจะไม่วางอีกนะครับเพราะเดี๋ยวมอดมันทับครับผม ต่อไปให้เราเข้าแอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะครับผม OpenMG ครับผม โอเคครับผมแล้วก็เข้า Android นะครับผม Data ครับแล้วก็หาไฟล์เกมเลยครับผม ไฟล์ครับ textdb ครับ จี สาม เอ็ม จี ครับผม กด select ครับผมแล้วก็เข้าแล้วเขียน energy ร้อยนะครับ กดค้างครับผมแล้วกด replay อันที่สองครับ กดตรงนี้ออกมาครั้งนะครับผม ให้เป็นหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าที่แอปเมกานะครับผม ไอเนี่ยไฟล์ไฟล์เมกาครับไม่ใช่แอปเมกาเนี่ยครับคลิกไปหนึ่งนะครับผม นี่ครับ อืมแล้วกดดูนะครับผม กด select ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพิ่มที่ทั้งหมดให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับครับครับ